พระธิดาสุรัตวดีเอ่ยศรีสวัสดิ์นางกษัตริย์แห่งกรุงเอ่ยพม่าใหญ่ ประทับแทน เอ่ยพระสุวรรณ เอ่ย เอ่ยอันวิไล ณที่ในท้องพระลองเอ่ย อันโอ ลาน ด้วยยามนี้ เป็นวา สำคัญแห่งมันนาเล ผู้ใดกันเล่า จะได้ของรัตนบัลลังก์ ระหว่างสององค์ราชบุตร พี่ท่านชเวลอง และชเวมังยี ข้าพเจ้าสุรัตวดี ก็อยากที่จะทราบนะ ว่าในใบพินัยกรรมของสมเด็จพระราชบิดา จะระบุไว้ว่าเช่นไร
บัดเดี๋ยวนี้ทุกคนมาพร้อมแล้ว รออยู่แต่ กษัตริย์ชเวลองแห่งมันนาเล วันนี้เป็นวันสำคัญเปิดใบพินัยกรรม ขอเชิญพระองค์ชเวลอง เชิญเสด็จ พุทธเจ้าค่ะ
ณ ราชวัตร ฉัตรชัย มองแสง อุทัย ช่วงโช ชน์ องค์พระประถม บรมโกศ พระสร้างประโยชน์เกิดก่อ ดำรงกฎ ด้วย ทศพิธ ไม่เคยทำผิด อิทธิพลนั้น พระสร้างคนดี จึงมีผลนั้น พระเกียรติพวกคน สอพอ หากคือเลี้ยง คนสอพอ มันคงจะก่อ อันตรพาน ต้องคอยหาทาง ล้างผ่าน ไอ้พวก สันดาน เจ้าพ่อ ต้องตัดมันออก นอกสาวก ไอ้พวกคางคก ขึ้นวอ
องค์อนุชาราชะฟังวาทะเชษฐา ไม่กล้าจะสบ สายตา หรือใช้วาจาเติมต่อ ต้องหาทางเลี่ยงหลบหลีก ไม่เอาไม้ซีกงัดสุง เชิญชมต่อไป ว่าใครจะมุ่ง เพื่อของกรุงเจ้าพ่อ จะตัดต้นไม้ให้มันโค่น ต้องตัดทั้งต้น ทั้งตอ
ท่านนะ
พะยะค่ะ
ณเบื้องหน้า นั่นคือเมืองพระโค ซึ่งเป็นถิ่นอยู่ที่อาศัยของพระน้องชเวมังยี แต่ด้วยเพลานี้ ในฐานะที่เรานั้นเป็นพี่เป็นน้องกัน ถึงจะต่างด้วยพระมารดา บัลลังก์นี้ จะต้องมีประถมกษัตริย์ ข้าเป็นพี่ด้วยอายุยี่สิบ เอ็ดพระชนษา ครั้นที่จะ ขึ้นครองราชสมบัติโดยที่ไม่มีหมู่มุกอำมาตย์เข้าราชบริพารนั้น หาหรือ จะผิดด้วยคำนบประเพณี ท่านนะ เพื่อความสบายใจของท่านพ่อท่านแม่ที่ได้สิ้นสวรรคตไป จงเปิดด้วยใบพินัยกรรม ประกาศให้ทุกคนได้รู้ว่าบัลลังก์แห่งนี้ ใคร เป็นผู้มีอำนาจดูแล
รับได้เกล้า กระหม่อมรักษาใบพินัยกรรม ของสมเด็จพระบรมโกศ เอาไว้อย่างดี โดยที่ไม่ได้เปิดดูไว้ก่อน ขอให้ทุกคนจงเข้าใจ ขออภัยพระยะค่ะ ประธานนั่นคือใบพินัยกรรมพระยะค่ะ
ให้รีบเหรอ
ยังพระยะค่ะ
นี่เราเป็นเจ้านะ
เอาก็พระพระองค์อยู่ใกล้อ่ะ
ไม่เป็นไร เรื่องจริงเราเป็นพ่อลูกกัน
ก็ก็คิดอย่างนั้นน่ะ
หยวนหยวนไป มัวแจกซองขาว
ขอเดชะ องค์หญิงสรบดี และข้าราชบริพารทั้งหลาย ตลอดกระทั่ง พระโอรสชเวลอง และก็เดมังยี บัดนี้ข้าพเจ้าจะขอเปิดใบพินัยกรรม ต่อหน้า เหล่าอำมาตย์และข้าราชบริพารณบัดนี้ ใบพินัยกรรมสิ่งนี้ ด้วยองค์พระบรมโกศ ได้เขียนไว้ โดยมีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์แบบ ระหว่าง พระโอรสชเวลอง ขวายขวา และเดมังยีขวายซ้าย สุรบดี ซึ่งเป็นพระคณิษฐา ขวายซ้าย บัดนี้พ่อเล็งเห็น บุคคลที่จะปกครองมันนาเลได้ ต้องเป็นบุคคลที่สุขุม เยือกเย็น บุคคลคนนั้น ถูกต้อง ตามนิตินัย นั่นก็คือ กษัตริย์ชเวลองครองมันนาเล
ถวายบังคมพะยะค่ะ
สำหรับ ขวายซ้ายชเวมังยี ไปครองเมืองดาน และสุรัตวดี พระคณิษฐา มอบหน้าที่ให้กับชเวลอง เป็นผู้ที่ดูแล แต่มีข้อแม้ว่า หนึ่ง ถ้ากษัตริย์ชเวลอง เป็นง่อยเปลี้ยเสียขา ไม่สามารถที่จะออกว่าขานได้ มันดาเลจะตกต้องเป็นของชเวดองยี สอง ถ้าหากชเวลองวิกลจริต ไม่สา ไม่สามารถว่าขานการนครได้ จะตกต้องเป็นของชเวมังยีทันที ข้อสุดท้ายเป็นข้อที่สาม ไม่ว่ากษัตริย์ชเวลอง จะสิ้นพระชนด้วยฐานะอันใด นั่นคือชเวมังยีจะต้องได้ ครองปันนาเล จบ จากข้าพเจ้ามังมหารามิน
ช้าก่อนท่านนะ ไอ้ข้อหนึ่งข้อสองเนี่ยข้าพเจ้าไม่สงสัยหรอก ทวนข้อสามให้ฟังอีกครั้งหนึ่งสิ ฟังไม่ถนัดเลยสิ
ข้อที่สาม หนึ่ง ถ้าชเวลองตาย พระองค์จะได้ครองมันนาเลพะยะค่ะ
แล้วถ้าเกิดตายภายในเจ็ดวันล่ะ
พระองค์ก็ได้
แล้วถ้าสามวันล่ะ
สามวันก็ได้พะยะค่ะ
แล้วถ้าเกิดตายซะตอนนี้เลยเหรอฮะ
พระองค์ก็ได้
งั้นทุกคนเป็นพยาน
ไปจะได้ใช้ เร็วไปจับ เร็ว จะได้ใช้จับเลย
ห้ามจับตายมัน
ไอ้ช่วยลอง
จับเป็นมัน
เร็วไอ้จะได้ใช้
ไม่มีมึงทุกอย่างต้องเป็นของกู
จับเป็นมัน
ไอ้ทหารเรียกมา
ท่านพี่ชเวมังยีหยุดเถอะ
ทหาร
ท่านนะจับให้ได้นะ
ออกมา
เฮ้ย
ไอ้เล่ไอ้
ยังไงล่ะ
ไอ้เล่สู้ ข้าพักก่อนไหมคะ
จับสิ
ไอ้เล่สู้เลย
พระบาท
จับให้ได้นะ
พระยาค่ะพระยาค่ะ ทหาร จับไอ้ชเวมังเยได้
นี่ เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะมาก่อนเร็ว
เฮ้ยอย่าไปยุ่งกับเขาสงสัยช่างกวนตีนอีกมั้งเนี่ย
เอาทหารจับชเวมังยีได้คิดขบฏ ทหารจับไอ้คนทรยศ เร็ว
เฮ้ยไปเร็วไปเร็วไปเร็วอย่าเขาอะ
มังลาย เฮ้ยอย่าไปยุ่งกับเขาเลย โอ้โถเอ้ย
มันใครกันแน่วะเนี่ย
หาเรื่องใส่ตัวโอ้โหนี่ละเฮ้ย
เฮ้ยอะไรกันวะเนี่ย เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยอย่าเลย
อะไรเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวใครผิดใครถูกวะเฮ้ย
เฮ้ยพวกไหนเนี่ย
ใครดีใครร้ายไปเลยแล้ว
ใครวะ เอาสิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาสิเว้ยเอา
เฮ้ย
เอา
อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยพวกเดียวกัน
อ้าวกูจะไม่รู้เหรอ
ไอ้ผม
เฮ้ย
อะ
ใครกันบ้างวะเนี่ย หมดโรงเลยลิเกออกกันหมดเลยใครเฝ้าเสื้อเพชรกูเนี่ย
ไอ้
โอ้ย
แม่มึงมีมาด้วยเหรอ
กูขอยืมเขาอะใครวาง
อะไร
เฮ้ยนี่
ไอ้จะได้ใช่
นี่ไง
เดี๋ยวใครอะ
ครับ
ขอรับธนะ
ใครอะใครนะนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาไงดีอะ
ก็
เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยมึงเป็นใครเนี่ย
นี่
ฮะ
นี่นี่
มึงวานหน่อยวานหน่อย
พวกไหนเนี่ย
เฮ้ย
วานใคร
วานพวกมึงเนี่ยช่วยจับหน่อยไอ้ไอ้หนุ่มเออไอ้นั่นหล่อนี่หว่า
พวกพระองค์เจ้าค่ะ
อ้าวทำไมพูดอย่างเงี้ย
เออ
มึงช่วยคนเดียวพวกกูกลับ
เอาเดี๋ยว
เฮ้ยมึงก็ใจเย็นสิ
แหมทำเป็นน้อยอกน้อยใจ
มาช่วยก็บุญแล้วชมกันมั่ง
เนี่ยเนี่ย
เราในฐานะเป็นผู้สำเร็จราชการ
ฮะ
นั่นคิดขบฏ
สำเร็จราชการ
เฮ้ย
ไอ้นั่นกบฏ
เออ
ทหารได้วางไง
แล้วแล้วแล้วนี่เกิดเรื่องกันขึ้น
เกิดเรื่อง
ให้ผมช่วยก่อน
มึงช่วยจับจับ
เดี๋ยวค่อยเคลียร์กันเอาสู้เขาสู้เขา
เออเดี๋ยวให้ตีกัน เฮ้ยกูไม่
เอา
เฮ้ยขอให้เราช่วย
กู กูให้มึง
กูจะไม่รู้เหรอ
เขาให้มึงช่วย
เฮ้ย
นี่
เดี๋ยวเราไม่รู้จักใครเราไปช่วยเขาคนไหนคนดีคนไหนก็ช่วยเราก็ไม่รู้
เออว่ะเดี๋ยวเราไปช่วย
เออ
ถามมาก่อนสิ
คนคนคนไม่ดีเข้าซวยเลยเออคุณคุณลุงครับ
ฮะ
เออพี่พี่รู้จัก
โอ้โหนี่
คนที่ชื่อธนา
นี่นี่เดี๋ยวก่อนมึงถามเขาพี่เนี่ยมึงไม่ได้ดูหน้าเขาเลยนะ
อะ เอาเถอะเขาหาเรามาเลยไฟ
เออ
เฮ้ยเฮ้ยเล่นกันเร็วๆหน่อยเฮ้ยยืนเมื่อย
เอาใจผู้กำกับ
เออ
เออเดี๋ยวขอเวลานิดเออ
เนี่ย เออพี่พี่รู้จักธนามังมหาลามกไหม
เฮ้ยธนามามหารามิน
ลามกไหนวะ
มินหรือมุกวะ
มิน
มึงนี่ไม่
เออที่สำเร็จความไข้อะฮะ
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้
ผู้สำเร็จ
สำเร็จ
ห่า
ราชการ
ราชการ
ไอ้นั่นจบมาที่เดียวกับกูแน่
การหรือไข้
สำเร็จ
เลย
เออ
ราชการ
คนคนคนนั้นแหละครับ
มังมหารามิน
ครับผมมาจากสำนักดาบ
อ่าใช่ครับ
สำนักดาบไหน
ก็ธนะเออเราไว้เราอยู่สำนักอะไร
อ้าวลืมสำนักตัวเองอาจารย์แจ้งอาจารย์แจ้ง
ท่านอาจารย์แจ้งไง
อาจารย์แจ้งรู้จักอาจารย์แจ้งไหม
อ๋ออาจารย์แจ้งที่บ้าบ้าบอเหรอ
เฮ้ย
บ้าบอ
เฮ้ย
เพื่อน
แกก็เลี้ยงอยู่อ่ะ
เพื่อนกันเพื่อน
แสดง
ไปตั้ง
กัน
ว่ารู้จักจริง
ไปตั้งคณะตลกกันเลยปะ
อ๋อ
นี่
นี่นี่นี่แหละมังมหารามิน
ลามิน
ใช่ไอ้เดี๋ยว
ธนารามิน
ไอ้ช่วยเลยช่วยเลย
โอ้
เฮ้ยช่วยกันเลยช่วยกันเลยช่วยกันเลย
จะจับจับจับก่อนเลยจับก่อนเลย
ได้พวกแล้ว
มามามาหลบนี่เลย
เฮ้ย
กูปวดใจยังเลยเนี่ยเจอมึงอีกแล้วเนี่ย
โอ้โห
หนีไม่พ้นจริงๆมึงเนี่ย
แม่
ใครอย่าดันสิ
ไอ้น้องชาย ตราบใดที่พี่ยังมีชีวิตอยู่เราหนีก็ไม่พ้นหรอก
ก็ลองดู
มังรายจัดการเลยเว้ยระวังตัวด้วย
เฮ้ย
โอ้ย
ชิบหายแล้ว
โอ้โห
เฮ้ย
โอ้ยเออ
มึงกับกูอย่า
เยี่ยมเยี่ยม
มึงกับกูอย่าไปยุ่งในเรื่องพี่น้องเขา
เอ้ยเอา จับไว้จับไว้
โอ้โหหักแขนแล้วไอ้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 
มา วางมีดวางมีด วางมีดลงวางมีด
ปล่อยกู
วางมีด
หยุด
วางมีดมึงวางกูวางด้วย
โอ้ย
ไอ้บ้าเราจับเขาจะไปวางทำไมเรา
กูจะไม่รู้เหรอ
บอกว่าอย่าขยับอย่าขยับได้ไหม
วางวาง มอบมอบตัวแกท่านนะแกจะมอบ
เฮ้ยพวกเดียวกัน
นี่มึงมีอะไรในใจกูไหมเนี่ย
อายุป่านนี้ยังปัญญาอ่อนอีก
มึงว่าใครวะเนี่ยไอ้
นึกนึกในใจ
มึงนี่มึง
ไอ้พระ หน้าตาก็ดีดี
ไอ้จะได้ใช้
ไม่น่าคิด
พวกนี้ด้วยพวกนี้ด้วย
ขอรับท่านนะ จะจะ
มึงจับ
จับ
ใครอะ
ชเวมังยีแล้วก็ไอ้สองคนนั้นมังกยอกับมาลาโทเข้า
ใคร
ถามว่า
เมืองก่อนแล้วไป
ขอขอรับท่านนะ
แล้ว
นะ แล้วแล้ว
ขอบใจนาทีนี้เดี๋ยวข้าทำเอง
ไม่เป็นไรพี่
ไอ้ทหารเลี้ยงมา โอ้โห
โอ้เนโน
จะได้ใช้
นี่
กลัวแท้
ใน
อย่ายืนนะ
ใน ในหอประชุมมีหมากันด้วยเหรอ
โอ้โห
มันคูมันคู
รอ
ยืนกับไอ้คนนี้เขายังชั่วหน่อย
นี่
อย่ายืนนะ
อ่า
นี่
ถ้ายืนกูเตี้ยทันทีเลย
นี่
นี่ที่ไม่ให้กูยืนเพราะอย่างนี้
ถามอะไรหน่อยได้ไหม
ถามอะไร
ใช่ไหมเนี่ย
มึงรู้จักทูลไทยไหม
ทูลไทย
เออ
รู้
มันออกมายัง
อ้าว ออกไปแล้ว
ยังไม่รู้เลยเหรอ
ออกแล้ว
แล้วที่กูอยู่กับใครวะเนี่ย
นี่แกยังไม่รู้ตัวเองเหรอแกเล่นเป็น
นี่ พูดไว้ก่อนนะถ้ามันไล่กูออกมึงต้องรับผิดชอบกูนะ
ชะตาชีวิตแกขึ้นกับมหากรรมครั้งนี้เนี่ย
เดี๋ยวเข้าไปเจอเดี๋ยวเข้าไปเจอ
ไปไอ้เล่พาไป
ไป
โอ้ยเลทีอย่างนี้แม่งเก่ง
แหม เฮ้ย
ไปเถอะ
ไอ้นี่เก่งเลย
เก่ง
เมื่อกี้เห็นยืนตัวสั่นแต่นี่เก่งเลย
เออ
เป็นพ่อฝีมือเราแท้ๆ
โอ
แน่
้
ไม่ต้องห่วงขอรับท่านนะ
ย อือ
โอ้โหไอ้นี่
แม่
ไอเหล
ชุบมือเปิบชุบมือเปิบ
นี่ธนะ
ฮะเออ
นั่งก่อนเชิญนั่ง
อ้าว
เออกูก็เหนื่อยเหมือนกันเนี่ยเออ
อืมเราอายุมากกันแล้วเนอะ
นี่
เออ แม่
สองเราสองคนน่าจะเลี้ยงหมาอยู่บ้านกันเนอะ
เฮ้ย ไอ้เหี้ย
เฮ้ยมึงนี่ยังไง
แหม มึงนี่ตกต่ำถึงขนาดนั้นเชียวเหรอ
ธนะ
เออเออ
ฉันช่วยแล้วฉันจะได้อะไรอ่ะ
อ้าว
เพื่อนฉันก็ช่วยนะ
เออกูไม่ทิ้งแล้วนะ
จริงเปล่า
ไม่ทิ้ง
ไม่ทิ้งอะตั้งสี่สิบสี่ครั้งแล้วเนี่ยแกก็หาฉันตลอด
เออก็ถ้ามึงก็น่าจะมึงจะเออ
น้ำ นี่ปีนี้ปีนี้เพิ่มค่าน้ำมันมึงเนอะ <laughs> วิ่งน้ำมันแห้งแล้ว นี่เปลี่ยนเป็นเป็นปิกนิกแล้วนะนี่
เออ เหรอ
ใช้แก๊สปิกนิก
อ๋อ
แปดสิบบาทเต็มถังเลยกูอะ
เออ
ไอ้บ้าแล้วมึงวิ่งได้แค่ไหนเนี่ย
แล้วแล้วแต่มันจะวิ่งแหละ
วิ่งประหยัดได้ดู
ธนะ
แล้วชื่ออะไรอ่ะ
อะ
ชื่ออะไร
ข่วย
ชื่ออะไรนะ
เอ๊ะธนะทะลึ่งกับผมเหรอ
อ่ะ ไม่ได้ทะลึ่งฟังไม่ถนัดว่าชื่ออะไร
ข่วย ออกเอาอย่าได้ได้จะอย่านะอย่านะ
โอ้โห
อายุมากแล้วต้องเน้นปากฉันนิด
เอามันเรียกยากอ่ะ เพื่อเอา
ชื่อแกน่าเกลียดเหลือ
ห่วย
เอา
เกิน
ธนะเอาเอาไม้ออกห่วย
อ๋อคุย
อ่า
เออเออแหม่แล้วก็ชื่ออะไรลูก
ผมชื่อมังลายครับ
มังลาย
ท่านนะ
เป็นลูกศิษย์ของท่านอาจารย์แจ้ง
ครับผม
ใช่ครับ
ใช่ครับ
สามคนเลยครับ
เออนี่เป็นโอกาสดีแล้วนะลูก ข้ามังมหารามินเป็นผู้สำเร็จราชการ
โอ้
ข้าจะพามังลายเนี่ย ขึ้นเฝ้ากษัตริย์ชเวลอง
จริงอ่ะนะ
เออเพราะเขามีความเด็กความดี
พาขึ้นเฝ้าองค์มหากษัตริย์
จับชเวมังยิงได้
บอกว่าแม่หลวงพ่อ
เป็นไร ดีใจ อะไร
เป๊ะเลยเป๊ะเลย
ทำไมอ่ะ
หลวงพ่อถ่ายแม่น
หลวงพ่อจูงแป้นเป๊ะเลย
ได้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 
หลวงพ่อดูเหรอ
เป็นอะไร
จูงเลย
อะไรบ้าๆบอๆยังดูแม่นอีกเหรอ
เอ๊ะ
ไม่รู้เหมือนกันว่าผมไปอยู่กับเขาได้ยังไง
เขา
หลวงพ่อ
ท่านคุ้มดีคุ้มร้ายแต่แต่ค้วามจริงความดีท่านมีเยอะ
โอ แล้วผมไปที่จะเรียกเป็นทหารใช่ไหม
เออ
ดีเหมือนกันเลยเมืองลายเว้ย
อืม
มังลาย
ฉันฝันไว้อยู่แล้ว
ลุกขึ้นลุก ต่อไปเจ้าจะเป็นนายคนแล้ว
อุ้ย
เราจะต้องมีสติปัญญา มีลูกน้อง
ใช่
มีบุคคล เป็นหัวหน้าคน
ต่อไปเป็นหัวหน้าแล้ว
ก็รู้จักมีความเมตตา
ครับท่านนะ
อืม
กรุณาต่อผู้ด้อยกว่า อันนี้ มังมหารามินเนี่ย เข้าใจ
ใช่
แล้วก็เตือนเจ้า เพราะเจ้าต่อไปจะต้องเป็นตัวแทนของศิลปินทั่วไปเพราะ
ถูกต้อง
มังลายอายุน้อยอยู่
โอ
เออ้
แค่ยี่สิบเท่านั้นเอง
โอ้เดี๋ยวพอนั่นดังเยอะ
โอ้ยังไปไกลเพราะฉะนั้น
ใช่
เดี๋ยว มังมหารามินเนี่ยจะพาขึ้นเฝ้ากษัตริย์ชเวลอง
อ่า
ฝากให้เจ้าเป็นนายทัพ
ต่อไป
เจ้าจะต้องเป็นใหญ่ในแผ่นดินของมันนาเลสืบต่อไป
ธนะ ธนะแล้วในเมืองอ่ะ ทูลไทยอยู่เปล่า
เดี๋ยวจะเดี๋ยวก็เจอ
แกนี่สงสัยจังเลย
ไม่ไปไหนหรอก
กูเหงา
แหมมึงนี่
แม่
ไม่โดนมือโดนตีนมันเหงาเหงา
ห่างไม่ได้เลย
แม้มึงห่วงจังเลย
ห่วงวะนะ
ทูลไทยก็ลูกชายเด่นชัยอยู่แล้ว
รอ
เออ
แสดงว่าเข้าเมืองก็เจอแต่มึงจำไว้นะที่พ่อเขาพูดอะนะ
อืมดูแล้วนะ
ธนาพูดโตขึ้นมึงต้องดังอีกเยอะนี่อายุเท่าไหร่แล้วอะ
ยี่สิบ
ยี่สิบเอง
ยี่สิบโอ้โหยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง มึงอย่าทิ้งกูนะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโน่แล้วจะรับตลกเพิ่มไหม
มึงปล่อยกูเหอะหัวหน้ากูเริ่มสูงอายุอีกแล้ว
มึงไม่มึงไม่ต้องหลบหรอกก็ได้ยิน
โอ้ พ่อแกอย่าทิ้งฉันนะ เดี๋ยวออกมาก็ต้องท้องสตีนมันแน่เลย
ขอบคุณท่านนะครับ
ไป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 
ขอให้โชคดีนะลูกนะขอให้มังลายประสบความสำเร็จ
ป่ะ
อุ้ย